ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด One First Tea ก็คือการที่เราเห็นคุณแม่ป่วยไม่สบาย บวกกับการที่เราเป็นเภสัชกร และเราอยากให้คนที่เรารักนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
พรจันทร์เติมวิทย์ค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ อยากให้หันมาลองใส่ใจสุขภาพนะคะ เงินไม่สำหรับวันเฟิร์สนี่ถามว่า ราคาสูงไหมไม่สูง แต่คุณภาพกับชีวิตประจำวันกับโรคที่เราเป็น กับการที่เราต้องเดินทางไปหาหมออะไรเนี่ย คือมันมันดีมันสุดยอดนะคะ ใครใครลองทานนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะแนะนำยังไง อยากให้ทุกคนหันมาทานนะคะ สิ่งดีๆที่ เขาทำมาให้ คือมันทำให้ร่างกายแข็งแรง น้ำหนักก็ลด มันเหมือนโรคประจำตัวอะไรเราดีหมดทุกอย่าง ซึ่งดิฉันเนี่ยสามารถประกอบอาชีพได้ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งอย่างเงี้ย มันมันดีจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองเยี่ยมค่ะ เยี่ยมมาก วันเฟิร์สดีจริงๆค่ะ
ชื่อนางสาววิไลลักษณ์จิ๋วลี อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพรับจ้าง เป็น เอส แอล อี ค่ะ ลงไต
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยแน่น หายใจไม่อิ่ม นอนราบไม่ได้ หลังจากนั้นก็ ตัวก็บวมขึ้นบวมขึ้น จนน้ำหนัก ร้อยกิโลอะค่ะ
ปัจจุบันนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบห้า ค่ะ
เวลาในการทานที่ที่ที่กินตั้งแต่ต้นแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ย ประมาณกี่เดือน
ก็ตั้งแต่ สิบ วันแรก ตั้งแต่ที่ไปเจาะ เจาะเลือดอะค่ะ
ผลลดลง
ผลค่ะ ผลเลือดก็แทบจะปกติ หลังจากนั้นหมอก็ลดยา แล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้กินยาอะไรเลย
ดิฉันนางสมบัติสุขรอดค่ะ อายุ หกสิบสาม ปี อาชีพรับจ้างเป็นแม่บ้าน
ได้ทานวันเฟิร์สแล้วป้ามีมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ ไม่ค่อยเหนื่อย รู้สึกแข็งแรงมาก อย่างป้าเคยเดินขึ้นตึกห้าชั้น ป้าเคยเหนื่อยขึ้นไปแล้วนั่ง ป้าก็ไม่ต้องนั่ง
ทุกวันนี้ป้าก็ขึ้นหกชั้น
ห้าชั้นค่ะ
บ้านพอกินวันเฟิร์สก็ขึ้นได้หกชั้น
ค่ะ
ขึ้นไปอีก step หนึ่งใช่
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะกินอันเนี้ยไปอีกนานประมาณ
เรื่อยๆค่ะ ตลอดไปค่ะ
ชื่อนางสมจิตวิญญกุลค่ะ อายุ สี่สิบเก้า ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป ปัจจุบันนี้จะเป็นแม่บ้าน ปกติเมื่อก่อนทำงานเป็น เกี่ยวกับเป็นพวกสารเคมี แล้วกินยาพวกนี้ไปเขาแนะนำมามันจะไปล้างสารพิษออกจากในร่างกายเรา ทานเข้าไปแล้วก็ดีมาก ก็กินมาเรื่อยๆจ้ะ คือทำงานเหนื่อยมาก็กินยาพวกนี้ไปก็นอนหลับดี ไม่ไม่เป็นอะไรเลย คือว่าสบายกินแล้วสบายมากๆเลยว่าร่างกายเราจะทำอะไรต่ออะไรก็คือไม่เหนื่อยไม่ไม่ท้อไม่ถอย
ชื่อสมประสงค์ลีภัยค่ะ
เป็นอะไรบ้าง
เป็นเอส แอล อี ค่ะ
ช่วยบอกอาการของของโรคตัวเองหน่อย
จะมีผื่นขึ้นที่หน้าค่ะ แล้วก็เป็นไข้วันละสี่รอบห้ารอบ ที่เป็นก็ไม่คิดว่าชีวิตจะแบบดีขึ้นขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่เป็นน่ะเป็นหนักมาก พอได้ชาตัวนี้มาก็สุขภาพดีขึ้น แบบทำอะไรก็แบบดีขึ้น ร่างกายแบบ มันดีขึ้นจริงๆ ชีวิตไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ ขอบคุณวันเฟิร์สค่ะ